สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่าน นี่เราสั่งทุเรียนมานะคะเพื่อนๆ สั่งทุเรียนมา ก็ได้รับของวันนี้นะคะ สั่งมาประมาณได้3 วันแล้วนะคะ ก็สั่งเป็น2 ออเดอร์นะคะเพื่อนๆออเดอร์หนึ่งก็ประมาณ463 บาทนะคะ เขาว่าออเดอร์หนึ่งนี่ ก็จะได้ประมาณ3 โล 3ขึ้นนะคะ3 โล 3ถึง3 โล 6ขึ้นนะคะ อันนี้เราสั่งมา2ออเดอร์นะคะเขาก็แพ็ครวมมาให้นะคะ เป็น1กล่องนะคะ2ออเดอร์น้ำหนักมันก็จะประมาณ6 โล 6 ขีดนะคะ ตามที่เขาบอกเนาะ แต่เราจะมาชั่งดูนะคะว่า เราจะได้กี่กิโลนะคะ นี่นะคะก็ร้านทุเรียนนะคะ จันทบุรีนะคะ นี่นะคะเราชั่งออกมาแล้วก็ได้เกือบ7 กิโลนะคะเขาบอกว่า2ออเดอร์ประมาณ6 โล 6นะคะ มันจะได้3 โล 3ถึง3 โล 6นะคะ ก็ได้ตามที่สั่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูนะคะว่าสภาพ ที่ส่งมาถึงปลายทางแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยนะคะ มาแกะกล่องทุเรียนเลยนะคะ ดูนะคะว่าจะได้อย่างที่เราสั่งไหม ได้4 ลูกนะคะ ก็ได้ทุเรียน4 ลูกนะคะ เขาก็แพ็คมานะคะแพ็คมาไม่ให้มันกลิ้งนะคะ ก็แพ็คทุเรียนมาดีอยู่นะคะ4 ลูกนะคะ นี่ก็ราคา985 บาทนะคะเพื่อนๆ ได้4ลูกนะคะ น้ำหนักอยู่ที่6โลกว่านะคะ4ลูก6โล6ขึ้นนะคะ เขาก็บอกวิธีนะคะ วิธี ที่ดูทุเรียนด้วยนะคะ เราจะลองดูนะคะว่า มันจะหอมไหมหอมหรือยังสุกหรือยังนะคะ เอาทุเรียนออกจากกล่องนะคะ นี่นะคะ1ลูกค่ะ ลูกนี้ก็เป็นแป้วตรงนี้นะคะ ภูก็ตรงนี้ก็จะมีอยู่ภูเดียวเนาะ ลูกที่1ลูกที่2นะคะ ก็เป็นแป้วเหมือนกันนะคะนี่ตรงนี้ ลูกที่3นะคะ ลูกที่4ค่ะ เขาบอกว่าให้กดดูนะคะถ้าหนามยุบๆก็แสดงว่าสุกนะคะ นี้ยังไม่ยุบนะคะ ให้ดมดูตรงขั้วใช่ไหมคะ มันก็ยังไม่หอมนะคะ ยังไม่สุกนะคะหนามยังไม่ยุบนะคะ ยังไม่สุกนะคะ ไม่มีลูกไหนที่ยังจะกินได้นะคะ ยังไม่มีลูกไหนหอมเลยนะคะเขาบอกให้ดมตรงขั้วมันนะคะ แต่เราต้องเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วลองมาเคาะทุเรียนนะคะว่า เขาบอกว่าถ้าเคาะเสียงดังหลวมๆนี่ทุเรียนจะสุกนะคะถ้าดังแน่นๆไม่สุกเนาะ อันนี้เราเคาะไม่เป็นนะคะเพื่อนๆเราฟังเสียงทุเรียนไม่เป็นนะคะ เพื่อนๆมาช่วยฟังหน่อยนะคะว่าลูกไหนเสียงหลวมเสียงแน่นนะคะ ไม่เคยเป็นแม่ค้าทุเรียนก็จะไม่รู้เลยนะคะเนี่ย แล้วก็จะใช้ไม้นี้นะคะเคาะทุเรียนนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะเพื่อนๆมาช่วยฟังหน่อยนะคะ เสียงนี้เป็นไงคะเสียง สรุปแล้วก็คงไม่ได้กินทุเรียนนะคะเพื่อนๆวันนี้ ไม่ได้กินนะคะต้องรอให้สุกก่อนเพราะว่าเราดมดูตรงขั้วไม่มีลูกไหนหอมเลยนะคะ4 ลูกนะคะไม่มีลูกไหนหอมเลยนะคะ ต้องรอก่อนนะคะ ก็ต้องถ่ายวิดีโอให้ทางร้านได้ดูนะคะทางร้านบอกว่า ถ้าไม่ถ่ายวิดีโอนะคะ ถ้า เกิดปัญหาอะไรเกี่ยวกับทุเรียนนี่เขาก็ไม่งดเคลมทุกกรณีเลยนะคะเราจะต้องถ่ายวิดีโอให้ทางร้านดูด้วยนะคะ บอกว่า แนะนำตัดขั้วทุเรียนนะคะตัดขั้วทุเรียนเช้าเย็นบางๆ ทุกวันทุกวันจะช่วยทำให้ทุเรียนสุกเร็วขึ้นนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการตัดขั้วนะคะบางๆเนาะจะให้ทำจะได้กินเร็วนะคะ แล้วก็บอกว่าให้เจาะดูก่อนนะคะ แม่ค้าก็บอกให้เจาะดูเป็นสามเหลี่ยมก่อนนะคะว่า ทุเรียนจะสุกไหมกดดูนะคะเจาะเป็นสามเหลี่ยมดูนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนนะคะทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปให้นะคะเดี๋ยวสุกแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะว่าเราจะทำเป็นไหมนะคะ เราซื้อทุเรียนมาเราก็อยากได้กินของดีๆนะคะ ต้องทำตามที่แม่ค้าแนะนำนะคะถึงจะได้กินดีเนาะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ